สวัสดีครับ
เป็นยังไง
สวัสดีพ่อพ่อแม่ซีทุกท่าน
จะเอาน้ำแข็งใส่ยัง
นะครับกินน้ำ นี่ครับเสร็จสิ้นภารกิจก็มาต่อที่บ้านอะโค้งอะไรเล่นสยาม
ดึงแล้วเนาะไอ้น้ำกินแต่ขาดเลย
ฮะ โอ้ มันเป็นยังไงโค้กอาการมันเป็นยังไงบอกมาสินี่
โยนยาให้ก็ยังดึงอยู่นี่น่าไปให้พวก
ฮะ ฮะ มันเป็นยังไงนี่สายยางนี่ เบี้ยด้วย บิบิอันนี้บิอันนี้ เก็บมาเก็บมา เก็บมาบน สูงมา มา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 บนมาเก็บมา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  มามามา มาปะปะมามาปะมาปะมาปะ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 มา อี มาเริ่มเล่นสายยางเลยบ่นี่หืม ฮะ ฮะฮะ
เปลี่ยนสู้มือเลยไอ้
เบียนเว้ย ดูครับ
ไอ้น้ำกินกับสงสาร
เยอะก็เยอะนะครับนี่ ดูจากผลงานครับกินเยอะก็ออกเยอะนะ เออ เต็มที่ป่ะโคกโคก มีแต่ตัวตึงเลยช่วงนี้นี่ ตึงทั้งสามอันนี้ไม่ใช่ออกระบบนะขมับนะ นุ่น นี่ก็ยังไงนี่โอ้ ดูด้วย ดูพงลมครับพงลมโอ้ โอ้ย ปวดสูงบนนะบนสูงบนนี่ก็ตึงนะครับนี่ สูงบน บนนะบน สูง มีแต่ตัวตึงช่วงนี้ เข้าออกต้องระวังไว้ใจไม่ได้ อย่างนั้นเสียเปรียบ ห้ามไว้ใจช่วงนี้นี่ อีกนานก็จะออกนะครับนี่ อาการมันมาให้เมื่อไรจะออกก็ไม่รู้นะครับบอกไม่ได้ น้ำมันนี่ ช่วงหน้าร้อนก็อย่างว่านะครับ ช่วงหน้าร้อน ก็ตัวเก็บกวาดก่อนครับ นี่จะไปเอาหญ้าต่องานเยอะนะครับงานเยอะ ช่วงนี้นี่งานไม่ต้องพูดครับเวลา ถ้าใจไม่เต็มร้อยนี่ยากนะครับ ยืนด้วย นี่นะครับเก็บกวาด มันต้องใจจริงครับช้างงา ใจสู้มันอยู่ที่จังหวะและโอกาส นี่ก็ตึงเหมือนกันนะครับนี่คึกคึกเหมือนกัน คึกตลอด แต่เราก็ต้องระวังครับต้องระวังเป็นพิเศษ เราเผลอลือเผลอใจไม่ได้นะครับเผลอใจเหมือนแต่ เหมือนตอนเขาเป็นอะไรไม่ได้บางทีก็เล่น ช่วงนี้นี่ช่วงอันตรายนะครับนี่ ของเราเราก็ต้องระวังตัวเองครับเข้าออกตัวเองเราต้องรู้นะครับ เออ นี่ครับแต่ละเชือก นี่ก็จะหลอกล่อก่อนนะครับนี่หลอกล่อไว้ก่อน เราก็จะไปเก็บด้านหลังนะครับนี่ ช่วงนี้ไม่ได้นะครับอันตราย ห้ามประมาท นี่นะครับเราจะหลอกล่อด้วย อาหารให้เขากินก่อนครับ เราจะจึงไปเก็บด้านหลังครับนี่ นี่ครับเขาพยายามมองตามหลังตลอดนะครับในช่วงนี้ แต่บางทีใจเขายังไม่กล้านะครับใจยังไม่เต็ม แต่ขมับนี่เต็มเลยครับขมับ บางจังหวะเขาก็ยังว่านะครับ ถ้าตกมันออกแล้วก็จะจะดีหน่อยครับจะง่ายหน่อย นี่ขมับ ดูเขาจะมองเดินไปทางไหนเขาจะมองตามตลอดนะครับ บางจังหวะเขาไม่ได้เขาก็ไม่นี่นะครับขมับเต็ม วะไม่ได้ ถ้าเราเก็บกวาดด้านหลังเราก็ต้องระวังนะครับต้องเร็ว อยู่กับหลักช้างก่อนตกมันนี่อันตรายนะครับ เราต้องเก็บกวาดเร็วๆนะครับเก็บกวาดเร็ว ช่วงนี้ทำนะครับ แค่อาหารการกินล่อไว้เฉยๆนะครับนี่ บางจังหวะเขาก็ยังว่าแล้วแต่จังหวะ จังหวะใครจังหวะมันนะครับนี่ เผลอไม่ได้ช่วงนี้นะครับเผลอไม่ได้ ตายใจไม่ได้ ช่วงอันตราย ไม่รู้จะตอนไหนนะครับถ้าเขาได้ออกกำลัง แบบออกหนักๆนี้ ได้ออกแรงเต็มที่เขาก็จะออกนะครับดูท่าแล้ว รอแค่จังหวะแค่นั้นนะครับ ปีที่แล้วนี้เราออกกำลังกายครับวิ่งล่อเขากว่าจะออกนะครับใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ ผูกข้างนอกนี่นะครับวิถีชีวิต คอช้างงานะครับคอช้างพลายตัวใหญ่ๆเป็นอะไรที่ มันอยู่ที่ใจครับดูที่ใจใจสู้ใจรัก ใจเมตตาอยู่รวมกันหมดนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่มอบให้กับครอบครัวช้างของเราครับนี่แล้ววิถีชีวิต ที่บรรพบุรุษถ่ายทอดไว้ให้นะครับสืบทอดต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ